กราฟตรีโกณ สิ่งที่ต้องรู้คือรู้อยู่2อย่าง อันดับแรกต้องจำกราฟพื้นฐาน พี่ใช้คำนี้นะ จำกราฟพื้นฐาน ซึ่งหลักๆที่ข้อสอบออกจะเป็นกราฟไซน์กับกราฟคอส พี่ใช้คำนี้นะ เช่น ต้องจำกราฟ y เท่ากับ sin x ให้ได้ว่าลักษณะเป็นยังไง จะ sin x หรือ sin เซตาก็ได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็น y เท่ากับ cos x ก็ได้ แต่ว่าจะต้องจำ sin x กับ cos x ให้ได้นะ อันนี้คือกราฟพื้นฐานหลักๆ แต่ว่าแค่จำกราฟพื้นฐานอย่างเดียวยังทำไม่ได้ ต้องมีการประยุกต์ด้วย ต้องมีการเอากราฟมาประยุกต์ด้วย ก็เลื่อนขึ้นลงซ้ายขวา พอจำได้ไหม แอมบิจูดคาบอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราทวนกราฟพื้นฐานก่อนว่า y เท่ากับ sin x นี่เป็นยังไง เขียนนะ เขียนนะ กราฟไซน์นี่เป็นยังไง รูปคลื่นใช่ไหม ลักษณะนี้รูปคลื่น แบบนี้ จริงๆ ถ้าคำว่ารูปคลื่นไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหม มันก็จะต่อกันไปเรื่อยๆ พี่ลากอย่างนี้นะ มันจะต่อกันไปเรื่อยๆ เนี่ยมันจะไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะไปเรื่อยๆ แต่ว่าเวลาจำก็จะจำแค่กราฟพื้นฐานที่พี่กำลังจะไฮไลท์เส้นสีเขียว เวลาจำนะจำแค่นี้ จำแค่ก้อนนี้ จำแค่ก้อนนี้นะ แต่ว่าจริงๆมันก็ไปเรื่อยๆ ตำแหน่งเริ่มต้นมันเริ่มต้นที่ x เป็น0 แล้วก็ครึ่งหนึ่ง x เป็นพายเรเดียน แล้วก็ครบ1รอบ อันนี้คือครบ1รอบ เพราะว่ามันจะไปเริ่มต้นใหม่ พี่ก็เรียกว่าครบ1รอบ ที่2อะไรนะ 2พาย สูงสุด y เป็นใคร y เป็น1 แล้วต่ำสุดคือ y เป็นมันไม่พอดีกันเนาะ มันต้องพอดีกัน อันนี้เป็นลบ1กราฟในที่นี้คือกราฟ y เท่ากับ sin x เราเขียนเก็บไว้นะ y เท่ากับ sin x ต้องรู้2อย่าง อย่างแรกพี่เรียกว่า amplitude ตัวย่อคือ A amplitude ถ้าจำตามกราฟก็คือเหมือนความสูงที่วัดจากกึ่งกลางอ่ะ อันนี้คือวัดจากกึ่งกลางนะ ไป max หรือ min ก็ได้ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นความสูงไปยัง max ความสูงไปยัง min ก็ยาวเท่าไหร่ ยาว1หรือเราจะตอบข้างหน้าไซน์ก็ได้ ข้างหน้าไซน์ไม่มีเลขก็คือเลข1มันก็คือ amplitude เหมือนกัน แต่ถ้าข้างหน้าไซน์เป็นเลข2อย่างเงี้ย amplitude 2กราฟจะสูง2ต่ำลบ2ทันไหม อีกอันหนึ่งคือคาบ คาบที่พี่จำคือ ระยะทางตามแกน x ที่กราฟเคลื่อนที่ครบ1รอบ พี่จำว่าระยะทางตามแกน x นะที่กราฟเคลื่อนที่ครบ1รอบ ตรงนี้คือเริ่มต้น แล้วก็ตรงนี้คือสิ้นสุด อันนี้คือครบ1รอบ เพราะว่ามันไปเริ่มต้นใหม่ ถ้าตอบตามแกน x จาก0ถึงใครนะ2พาย แสดงว่าคาบเท่ากับ2พาย อันนี้กราฟ y เท่ากับ sin x ถัดไปเป็นกราฟ cos จำแค่ sin กับ cos นะ เพราะว่าอันอื่นไม่ออก จะออก sin กับ cos ลูกเล่นมันเยอะกว่า กราฟ cos นี่รูปอะไรนะ ที่ เบฟบอกพี่อะอะไรนะ ที่ให้พี่จำอะ คือพี่ก็จริงๆเป็นเรียบร้อยนะ แต่ว่าไม่ได้มาจำอะไรไม่หรอก อันนี้เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ ถัดไปเป็นกราฟ cos ลักษณะยังไงนะเบฟกางเกงในปะรูปกางเกงในรูปกางเกงใน กางเกงใน แต่ก็มันก็เป็นคลื่นนะเนาะคือมันจะไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้คือครบ1รอบนะ แล้วก็ไปเรื่อยๆแหละ แล้วก็อันนี้ก็จะไปเรื่อยๆฝั่งนี้ ซึ่งตำแหน่งเริ่มต้นตรงนี้นะ มันก็เริ่มต้นที่ x เป็น0องศา หรือจะเรียกว่า0เรเดียนก็ได้ แล้วก็ครึ่งหนึ่งคือตรงนี้ที่พายเรเดียน แล้วก็ครบรอบตรงนี้คือครบรอบที่2พายเรเดียน ก็จำแค่กราฟนี้ไปนะพื้นฐาน ซึ่งตำแหน่งสูงสุดก็ y เป็น 1 ต่ำสุดก็ y เป็นลบ1แบบนี้ อันนี้ชื่อว่ากราฟ y เท่ากับ cos x หรือจะ cos theta ก็ได้คือวาดเหมือนกัน amplitude ก็เหมือนเดิม จากกึ่งกลางวัดไป max กับ min ก็คือยาว1ทันไหม ถัดไปคาบ คาบนี่คือระยะทางตามแกน x ที่กราฟเคลื่อนที่ครบ1รอบ อันนี้คือเริ่มต้น แล้วก็ตรงนี้คือครบรอบสิ้นสุด ก็คือยาวเท่าไหร่2พาย ทีนี้จะเป็นการประยุกต์กราฟ เป็นการประยุกต์กราฟ ให้เราเขียนหลักๆเป็นค่าไซน์ก็ได้ มันจะเป็น y เท่ากับ a sin bx บวก c แล้วก็บวก d อันนี้คือการประยุกต์แหละ ซึ่งจริงๆอาจจะไม่ใช่ไซน์ก็ได้ อาจจะเปลี่ยนเป็นคอสก็ได้ หลักการเหมือนกันนะ ตำแหน่งนี้นะ จะเป็นคอสก็ได้ พี่เขาเขียนไว้อย่างนี้นะ จะเป็นคอสก็ได้ หลักการเดียวกัน y เท่ากับ a cos bx บวก c แล้วก็บวก d หลักการเดียวกัน ข้างหน้าไซน์กับคอสเขาเรียกว่า amplitude ก็เป็นความสูงอะเรารู้อยู่แล้ว amplitude เป็น2กราฟก็สูง2ต่ำลบ2 amplitude b คือเลขข้างหน้า x เลขข้างหน้า x ในที่นี้คือความถี่ ซึ่งเราจะเอาความถี่ไปหาคาบ เพราะว่าคาบเป็นระยะทางตามแกน x ที่กราฟเคลื่อนที่ครบ1รอบ สูตรจะเป็นคาบเท่ากับ2พายส่วนความถี่ ใช้สูตรเดียวกันทั้งไซน์และคอส คือพอเขาให้ความถี่มาเราจะเอาไปหาคาบไง เราจะได้รู้ว่าครบ1รอบมันที่พายหรือที่2พายอะไรอย่างนี้นะ ถัดไปเป็นการบวก c สังเกตว่าตำแหน่ง c นี่อยู่ในวงเล็บ ถ้าอยู่อันนี้ในวงเล็บแต่ d ข้างนอก ถ้าเป็นการอยู่ในวงเล็บจะเป็นการเลื่อนซ้ายขวา ถ้าบวก c เลื่อนซ้าย จะเป็นการเลื่อนซ้ายขวานะ บวก c คือเลื่อนซ้าย ถ้าเป็นลบ c คือเลื่อนขวา มันจะจำสลับนิดหนึ่ง ตัวที่อยู่ในวงเล็บนะ จะเป็นการเลื่อนซ้ายขวา d นี้อยู่ในวงเล็บปะหรือไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้อยู่ข้างนอก ถ้าอยู่นอกวงเล็บจะเป็นการบอกลักษณะการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ถ้าบวก d คือกราฟเลื่อนขึ้น แล้วก็ลบ d คือกราฟเลื่อนลง เท่านี้นะ ได้หมดแล้ว จะเป็นไซน์เป็นคอสหลักการเดียวกัน ดูข้อสอบเลย ต้องหากี่อันนะ 3 อันก็คือ A B C A เป็น จำนวนจุดตัดของกราฟ เป็นจำนวนจุดตัดของกราฟ กราฟอะไรกับกราฟอะไร กราฟ cos กับกราฟเส้นตรง y เท่ากับ1เนี่ย ของกราฟ cos แล้วก็กราฟเส้นตรง y เท่ากับ1ซึ่งถ้ามันตัดกัน2จุดก็ตอบ2ตัดกัน3จุด a ก็เป็น3ตัดกัน5จุด a ก็เป็น5แต่เขาให้ขอบเขตของกราฟ cos มาแล้วเห็นไหมขอบเขตคือ0ถึงใคร2พายก็คือไอ้จำแค่ไอ้ตรงกราฟพื้นฐานอะ ถ้าเขาไม่กำหนดขอบเขตมันก็จะแบบเหมือนไปเรื่อยๆอ่ะมันตัดกัน infinity จุดก็เลยต้องมีการกำหนดขอบเขตมา วิธีการวาดกราฟอันนี้คือเราต้องตั้งต้น y เท่ากับ cos x ให้ได้ก่อนมันเป็นรูปอะไรนะ กางเกงในใช่ไหมแล้วก็ข้างหน้าเป็นเลขอะไร เลข3แสดงว่ากางเกงในนี่ยาวหรือสั้น ยาวใช่ไหม3หน่วยอ่ะงั้นพี่เริ่มต้นในนี้ก่อนนะพี่ไม่1แล้วนะ3แล้วนะกางเกงในยาวนะ <laughs> ขำเลย เป็นคนยังไงเนาะใช่ไหมอ่ะ เริ่มต้นเลยกางเกงใน ถ้าเป็น3 cos x ก็หมายความว่า สูงสุดต่ำสุดก็เป็น3กับลบ3อย่างนี้นะอันนี้คือ3แล้วก็อันนี้ลบ3อันนี้คือครบ1รอบตามที่โจทย์กำหนดนะ0 1 2พายแบบนี้นะแบบนี้นะ อันพี่ไม่ได้เขียนพิกัดนะก็คือ0พายแล้วก็2พาย แต่ในรูปนี่คือยังไงนะเติมไปด้วย ในรูปนี้ตอบหรือยังอันนี้ ยังปะเพราะว่าเขาต้องการอะไรนะอันนี้สีเขียวเนี่ยคือ y เท่ากับ3 cos x แล้วก็ที่โจทย์ยังไงต่อนะ บวก3เฮ้ยคำว่าบวก3ในที่นี้คือเลื่อนซ้ายขวาหรือขึ้นลง เลื่อนขึ้นเพราะว่าไม่มีวงเล็บ ถ้ามีวงเล็บอย่างเงี้ย ซ้ายขวาแต่มันไม่มีวงเล็บไงแสดงว่าอยู่ข้างนอกข้างนอกจะเป็นการเลื่อนขึ้นลงจำได้ไหมถ้า c ในวงเล็บถ้า d คือข้างนอกอันนี้คือนอกวงเล็บ ถ้าบวก3นี่ยังไงนะ เลื่อนขึ้น3หน่วย บวก3นี่คือเลื่อนขึ้น3หน่วย เลื่อนขึ้น3หน่วย ปกติเวลาพี่ทำการเลื่อนขึ้นคือพี่จะยึดหลักๆ5ตำแหน่งเดี๋ยวดูนะพี่จะยึดหลักๆ5ตำแหน่ง โอ้แม่งแป๊บนึงนะ อันนี้ต้องเพิ่มอีกอ่ะประมาณนี้ หลักๆ5ตำแหน่งก็จะเป็นอันนี้คือตำแหน่งที่1ตรงนี้นะตำแหน่งที่1ซึ่งถ้าตำแหน่งที่1คือทุกตำแหน่งอ่ะมันต้องเริ่มขึ้น3หมดจากเดิมตอนแรก y เป็น3เพิ่ม3เป็นใครนะ6 y ได้6ตรงนี้นะมาตรงนี้นะ y เป็นเลข6ตรงนี้ ต่อนะ ถัดไปตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่2อยู่บนแกน x y เป็น0แล้วเลื่อนขึ้นกี่หน่วยนะ3หน่วยก็จะอยู่ที่ y เป็น3พี่จะจุดทึบแดงๆตรงนี้นะ ถัดไปตำแหน่งที่3มันอยู่ที่ y เป็นใครนะลบ3แล้วเลื่อนขึ้น3หน่วยจากลบ3บวก3 y ได้0 y ได้0นี่บนแกน x พอดีตรงนี้ ถัดไปตำแหน่งที่4ตรงนี้นะตำแหน่งที่4คือพี่เอาอันเก่าเลื่อนขึ้นตอนแรก y มันเป็น0บนแกน x ไงเลื่อนขึ้นก็ y เป็น3ก็มาอยู่ตรงนี้แทน แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายคือตรงปลายนี้ตรงขอบเขตมัน ซึ่งตรงขอบเขตมันเลื่อนขึ้นกี่หน่วยนะ ก็3หน่วยจากตอนแรก y เป็น3เลื่อนขึ้น y เป็น6แบบนี้ทันนะ แล้วก็วาดกราฟไป คือมันอาจจะไม่ค่อยสวยอะประมาณนี้ ประมาณนี้โหน่าเกลียดมากมันไม่เป๊ะไง แต่ว่าไอ้ขอบเขตอะ มันเอา2พายไหมถ้าดูจากโจทย์อะ เหมือนจะไม่เอาปะ มันเป็นวงเล็บเล็ก2พายแสดงว่าตำแหน่ง2พายเอาหรือไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเขาจะเป็นสัญลักษณ์โป่งๆเอาหมดเลยเว้ย เนี่ยตรงนี้ต้องเป็นโป่งๆโป่งๆคือการไม่เอากราฟ เพราะว่าที่โจทย์ไม่เอา2พายไงใช่ไหมเนี่ย มันไม่ใช่ช่วงปิดไงถ้าปิดนี่ทึบหมดเลยโป่งๆคือไม่เอากราฟลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นกราฟเส้นสีแดงก็เป็นกราฟที่เราต้องการแหละเรียกว่า y เท่ากับ3 cos x บวกใครนะ บวก3แล้วก็พี่โกงนะพี่ลบอันอื่นหมดเลยพี่ลบสีเขียวหมดเลย ถึงบอกว่าโกงไงใช่ไหม ต่อนะ ยังไม่จบ เราต้องทำการอะไรต่อนะ หากราฟ y เท่ากับ 1 ให้ได้ y เท่ากับ 1 หมายความว่ากราฟของเราอ่ะจะตัดที่ y เท่ากับ 1 y เท่ากับ 1 ทันไหม y เท่ากับ 1 คือตรงไหน อันนี้เลข6ป่ะตรงเนี้ย อันนี้เลข6นะ y เท่ากับ 1 นี่น่าจะอยู่ระหว่างประมาณนี้ประมาณนี้ y เท่ากับ 1 กราฟ y เท่ากับหมายความว่ากราฟของเราอ่ะจะลากตัดแกน y อันนี้ y เป็นใครนะ y เป็น 1 กราฟแบบนี้เลย มันจะลากตัดแกน y นะ ที่ y เท่ากับ 1 อันนี้คือกราฟ y เท่ากับ 1 อธิบายเพิ่ม สมมติเราต้องการกราฟ x เท่ากับ 10 อย่างนี้คือกราฟต้องตัดแกน x ที่ 10 สมมุตินะตรงนี้ x เป็น 10 เนี่ยอันนี้คือกราฟ x เท่ากับ 10 แสดงว่ากราฟ y เท่ากับมันจะลากตัดแกน y แต่กลับกันกราฟ x เท่ากับมันจะลากตัดแกน x ซึ่งตัดกี่จุด 2 จุด ยังไงก็ 2 จุด เราจะไปอยู่ใกล้ 6 หรืออยู่ใกล้ 0 ก็ตัด 2 จุดอยู่ดี เพราะฉะนั้น a ที่ได้คือจำนวนจุดตัด ตัดกี่จุดนะ 2 จุด a ก็ตอบ 2 ถัดไป b จดก่อน คือวันนี้ง่ายกว่าเมื่อวานเยอะเมื่อวานแบบ ไม่ไหว ใช่ไหมเบบ B ถัดไป B เป็นจำนวนจุดตัดเหมือนกัน แล้วก็ดีตรงที่มันให้กราฟเดิมมา แต่ว่าถ้าใครวาดไม่ได้ก็เทไปเลยนะข้อนี้ ใช่ไหมมันให้กราฟเดิมมา y เท่ากับ3 cos x บวก3แล้วก็จำนวนจุดตัดที่ได้เปลี่ยนแล้ว ไม่ใช่ y เท่ากับ1แล้ว เป็น y เท่ากับใคร ลบ1เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูแกน y ที่ลบ1แล้วก็ลากกราฟ ลบ1อยู่ตรงไหน ล่าง0แล้วก็ลาก มันตัดกับกราฟสีแดงไหมกราฟคอสไม่ตัด แสดงว่าจำนวนจุดตัดตอบใคร ตอบ0เนี่ย b เป็น0 4เฮ้ยมันวาดกราฟกำลังสองนี่เหรอ เรียนมาจากไหนวะ อันนี้นะนี่นะต่อนะ เลยนะ ทีนี้ C เป็นจำนวนจุดตัด ของกราฟอันเดิมอันเดิมคืออะไรนะ y เท่ากับ3 cos x บวก3แต่ว่า อีกอันหนึ่งที่มาเทียบอ่ะ มันไม่ใช่กราฟเส้นตรงแล้วมันเป็นกราฟไซน์กำลังสอง ตอนที่พี่สอบ ข้อในพี่ทำได้แต่พี่ไม่ได้วาดกราฟเพราะว่า มันนานนะ ใช่ไหมมันนานแล้วก็เสียเวลาทีนี้พี่ทำแบบนี้ พี่นึกถึงคำพูดที่ว่า คำว่าหาจุดตัด ข้อนี้นะพี่นึกถึงคำนี้คำว่าหาจุดตัด คือการแก้สองสมการ แสดงว่าข้อไอ อันเนี้ยข้อที่3อันเนี้ยพี่ไม่ได้วาดกราฟ พี่ใช้การแก้สองสมการ ซึ่งสมมุติว่าเราหาจุดตัดเราแก้สองสมการเอาใหม่นะสมมุติเราเอาสองสมการเนี้ยมาแก้แล้วปรากฏว่า x มี2ค่าแสดงว่าตัดกัน2จุด อีกรอบนึงนะถ้าเราเอา2สมการนี้มาแก้สมมติ x ได้3ค่า ตัดกัน3จุด แก้ออกมา x ได้4ค่าตัดกัน4จุดแสดงว่าจำนวนจุดตัดกับจำนวนค่า x อันเดียวกัน อีกรอบนึงนะจำนวนจุดตัดกับ จำนวนค่า x อันเดียวกัน x มี4ค่าตัด4จุดอย่างเงี้ย เราก็ให้สมการนี้เป็นสมการที่1แล้วก็สมการนี้เป็นสมการที่2เอาแก้แล้วนะจับเท่ากันเพราะว่าฝั่งซ้าย y เหมือนกันนั่นไหมฝั่งซ้าย y เหมือนกันฝั่งขวาก็ต้องเทียบกันเราก็เป็นการหาค่า x ออกมา ก็จับ1เท่ากับ2ซึ่งสมการที่1ก็จะได้3 cos x บวก3สมการที่2ก็จะเป็น2 sin กำลัง 2x แบบนี้ แล้วเป้าหมายเราต้องการหาใครนะ หาค่า x จำนวนค่า x ที่ได้จะเป็นจำนวนจุดตัดได้คำตอบเลย แต่ว่ามันแก้ไม่ได้มันต้องมีสูตรอะไรมาช่วยในการแปลงอ่ะมันจะเป็น3 cos บวก3เท่ากับ2 sin กำลัง2ซึ่งสูตรในการช่วยพี่นึกถึงเอกลักษณ์ตรีโกณเพราะว่ามันมีไซน์กับคอสจำได้ไหม เอกลักษณ์ตรีโกณจะเป็นลักษณะไซน์กำลัง2บวกคอสกำลัง2เท่ากับ1แล้วตัวแปรที่พี่เปลี่ยนพี่จะเปลี่ยนไซน์กำลัง2เพราะว่าถ้าไปเปลี่ยนคอสมันต้องมีรูทมีบวกลบพอนึกออกเนาะเพราะฉะนั้นไซน์กำลัง2คือใคร1ลบคอสกำลัง2เนี่ยเอาไปแทน ตัวนี้ งั้นด้านซ้ายไอ้ตรง cos พี่เขียนเป็น c นะ เราจะได้3 cos บวก3แล้วก็เท่ากับ2คูณ1ลบ cos กำลัง2แล้วก็แก้ ก็แจก2เข้าไป เราจะได้3 cos บวก3เท่ากับ2ลบ2 cos กำลัง2แล้วก็ย้ายลบ2 cos กำลัง2มาเป็นค่าบวก ก็จะเป็น2 cos กำลัง2บวกอะไรนะ3 cos แล้วก็2ไปลบ3ได้บวก1แล้วก็แยก2วงเล็บ เราก็จะเป็น2 cos กับ cos คูณกันได้บวก1รวมกันได้3ก็ไข่ทั้งคู่แน่ๆบวก1ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นค่า cos ที่ได้มี2อันพี่ย้ายนะก็คือลบ1ส่วน2ก็ใครนะลบ1แต่อย่าลืมดูขอบเขตนะ ว่าเขาเอาขอบเขตตรงไหนบ้าง น่าจะ0ถึง2พายเหมือนเดิมแต่2พายไม่เอาใช่ไหม เดี๋ยวพี่ตีอันนี้ก่อนนะ all sin tan cos อันนี้ไม่ยาก cos อะไรได้ลบ1ลบ1 cos คือ x ก็มันอยู่ฝั่งซ้ายอะต้องตอบมุมอะไรนะ180องศาทันไหมทันไหมอันนี้ได้ค่าเดียว180องศาก็คือได้พาย แต่ cos อะไรได้ลบ1ส่วน2พี่จะต้องนึกถึง cos อะไรได้1ส่วน2ก่อนก็คือ cos 60แต่ว่ามันเป็นลบไง พอมันเป็นลบอ่ะจะไม่ใช่ quadrant 1กับไม่ใช่ quadrant 4เพราะ1กับ4 cos เป็นบวกแสดงว่าต้องตอบมุม60ใน quadrant 2ซึ่งวิธีการตอบเขาจะเอา160เอา180ไปลบมุม มันจะตอบมุม120อันหนึ่ง กับมุม60ใน quadrant 3หลักการที่พี่ให้จำนะเราจะเอา180ไปบวกมุม จำได้ไหมอันข้อแรกเลยที่สอนนะ มันจะตอบมุมเท่าไหร่240เพราะฉะนั้นจำนวนค่า x ที่ได้มี3ค่าจุดตัดก็เลยมี3จุด จุดตัดมี3จุด C ก็เลยตอบ3แล้วก็เอา A B C มาบวกกัน ข้อนี้เลยตอบ5นั่นเอง A ได้ใครนะ2วะ B อะ0 C ได้3ตอบ5นั่นเอง